อะไรที่ทำให้พวกคุณรู้สึกว่าพายุฝนที่เข้ามารอบนี้ จึงทำให้อากาศหนาวเหน็บผิดปกติกันมาก อากาศหนาวหมายถึงการส่งสัญญาณเริ่มสิ้นสุดฤดูฝนพายุลง และมวลอากาศจะเริ่มแห้ง ลมเย็นเข้ามาแทนความชื้นของอากาศลดน้อยลง ฝนก็จะหยุดตกและเข้าสู่ฤดูหนาว แต่นั่นอาจจะใช้ไม่ได้ในปีนี้ก็เป็นไปได้ ในศึกพระเจ้ากับสีจิ้นผิงภาค2ตอนพายุในฤดูหนาว ภาพนี้คือภาพกว้างๆของมวลพายุฝนทั้งหมดในเขตทะเลจีนใต้ อันดามัน และอ่าวไทย ในเขตทะเลในตอนบนของประเทศรัสเซีย รวมไปถึงทะเลภูเขาน้ำแข็งทั้งหมดในปีนี้ และภาพนี้แสดงให้เห็นของมวลพายุจำนวนมากมายเข้าถล่มประเทศรัสเซียทั้งประเทศในตอนนี้ รัสเซียเผชิญกับอุทกภัยน้ำท่วมพายุเข้าหนักกว่าจีนในหลายเมือง แต่มันไม่น่าสนใจที่จะไปให้ความสำคัญที่จะติดตาม เพราะเป็นแค่หมากกระดานหนึ่งเท่านั้นของรหัส 666 และภาพนี้แสดงภาพมหาพายุจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนที่กำลังถล่มเมืองที่ตั้งของภูเขาน้ำแข็งทั้งหมดของประเทศรัสเซีย และเส้นแบ่งเขตแดนภูเขาน้ำแข็งใน阿拉สการะหว่างรัสเซียกับแคนาดา ภาพนี้คือจุดพิกัดของที่ตั้งภูเขาน้ำแข็งทั้งหมดของรัสเซีย และเส้นแบ่งเขตแดน阿拉สกาที่มีพื้นที่ของภูเขาน้ำแข็งใหญ่กว่าประเทศจีนถึง3เท่าที่มหาพายุนับ10ลูกกำลังเข้าถล่มอย่างหนักเพื่อส่งความชื้นในมวลอากาศในทะเลทั้งหมดให้เพิ่มขึ้นไม่มีวันหมด นั่นย่อมหมายความว่าปีนี้ทั้งปีทั้งโลกจะต้องเผชิญกับพายุฝนในฤดูหนาว หรือเรียกว่าพายุฝนอันเหน็บหนาวเย็นเข้ากระดูกก็ว่าได้ ในสมัยไม่นานประเทศไทยคงเจอพายุดีเฟรชชั่นในฤดูหนาวลงเข้ามา ขนาดวัวควายยังพากันหนาวตายจำนวนมาก หลายคนคงเคยจำกันได้ แต่ปีนี้กล้าทำนายเอาไว้เลยว่าพายุฝนในฤดูหนาวจะหนักกว่าที่เคยผ่านมาหลายเท่ามาก สีจิ้นผิงกับประชาชนจีนกว่า 1,300 ล้านคนจะต้องเผชิญกับสิ่งนี้ นั่นคือศึกพายุฝนในฤดูหนาวภายในปีนี้อย่างแน่นอน ในขณะที่ปูตินกับประชาชนรัสเซียจะเป็นได้แค่เบี้ยหมากของรหัส 66 ย่อมต้องเผชิญกับความหนาวตายอย่างทรมาน ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทั้งจีนและรัสเซียเคยส่งสัญญาณอวกาศไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์แผ่นดินของดวงดาวอื่นหรือไม่ และได้นำแร่อะไรกลับมายังประเทศของตน สองคนนี้ย่อมรู้ดีที่สุดที่พวกเขาต้องลงมาสะสางสองประเทศชาตินี้ให้หมดม้วยลง ส่วนสหรัฐอเมริกาทรัมป์ยังจะถูกเก็บเอาไว้ใช้งานตามล่าลูกหลานเดอกูราอีกจำนวนมากที่กระจายอยู่เต็มไปทั่วโลกใบนี้ โดยเฉพาะกลุ่มลูกหลานเดอกูราลูกผสมเจ๊กในประเทศไทยหลายคน และอาจจะเป็นหุ่นเซนของเขมรก็ได้ ที่เห็นเห็บเหาที่คอยสร้างความน่ารำคาญใจให้กับแผ่นดินสยามประเทศ ซึ่งเป็นที่เสด็จลงมาของพระศรีอริยะที่ได้เสด็จลงมาถึงแล้วก็ได้ แม้ว่าการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศนี้ มันก็เหมือนการคาดเดาเอาไว้ แม้จะมีเครื่องมือตรวจสอบสภาพอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลก แต่การทำนายหรือการคาดการณ์ล่วงหน้านี้ จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่สุดของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ไม่ได้อาจจะรับรู้ได้ว่าพายุจะปรับเปลี่ยนหรือการเคลื่อนตัวไปในทางทิศไหนในแต่ละวินาที การพยากรณ์วันต่อวันจึงค่อนข้างจะแม่นยำที่สุด แต่มีข้อเสียคือไม่สามารถประกาศให้ประชาชนเตรียมความพร้อมได้ทัน การประกาศข่าวทีวีในช่องหนึ่งของญี่ปุ่น ตามกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น ที่มีเครื่องตรวจสภาพอากาศล่วงหน้าที่ทันสมัย ที่แจ้งเตือนให้ชาวญี่ปุ่นบางจังหวัด ให้เตรียมตัวรับมือมวลพายุฝนในจอเรดาร์ที่จะเข้าประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่มวลพายุฝนจะเคลื่อนที่ออกสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนต่อไป การประกาศแบบนี้ทำให้คนญี่ปุ่นหลายชีวิตรู้สึกสบายใจไม่กังวล แต่นั่นมันคือหายนะที่รุนแรงที่สุดของกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น ที่ประมาทเลินเล่อเชื่อมั่นในเครื่องมือตรวจสอบอากาศจนเกินไป ในการคำนวณของเครื่องคอมพิวเตอร์แบบล่วงหน้า เพราะในวันนี้มหาพายุยักษ์ลูกนี้มันไม่ได้เคลื่อนตัวไปตามการคำนวณของคอมพิวเตอร์แล้ว เพราะมุมมองที่แตกต่างจากการคำนวณของอาจารย์เดชานฤนาถโดยใช้แค่ความรู้สึก แต่มันดันทะลึ่งไปตรงตามที่อาจารย์เดชานฤนาถคิดเอาไว้ว่า พายุจำนวนมากยังอยู่ในประเทศจีนที่จอเรดาร์มันหายไป เมื่อพายุฝนจำนวนมากที่อยู่ในประเทศจีน และมีหลายลูกที่เป็น depression ที่ฝนกำลังตกอย่างหนักในเกือบทุกมณฑลของจีน จึงทำให้มีมวลพายุมีกำลังแรงกดอากาศที่นั่นสูงมาก เมื่อมีแรงกดอากาศสูงมากในตอนบน จึงกดให้ลมพายุในตอนล่างเคลื่อนตัวต่ำลงมาเรื่อยๆ และเคลื่อนตัวช้าๆ นั่นย่อมหมายความว่าการทำลายล้างจะรุนแรงมากขึ้น แถมมีพลังดูดเอามวลพายุฝนทั้งหมดมารวมให้กับตนเองจนใหญ่และมีกำลังมากขึ้น กลายเป็นมหาพายุที่มีการเคลื่อนตัวเป็นอิสระ ยากที่จะคาดเดาได้ล่วงหน้าว่าจะเคลื่อนตัวไปเป้าหมายไหน วันนี้ประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศจึงต้องรับชะตากรรมแบบเต็มๆจากมหาพายุลูกนี้ สำหรับอาจารย์เดชานรนาถที่เคยเขียนเอาไว้ว่า สงครามพระเจ้ากับสีจิ้นผิง ภายใต้รหัส 666 ในภาค 2 มันคงไม่จบลงแบบง่ายๆ แบบที่สีจิ้นผิงจะยิ้มระรื่น แบบมีความสุขในชัยชนะแบบง่ายดายได้ ถ้ามหาพายุลูกนี้ดูดเอามวลพายุฝนทั้งหมดในเขตทะเลจีนใต้ที่จะกระจัดกระจายกันอยู่ มารวมตัวกันมากขึ้น และใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้มหาพายุลูกนี้เคลื่อนที่อย่างช้าๆ พร้อมกับถูกแรงกดอากาศจากพายุดีเปรสชันจำนวนมากในประเทศจีน ถ้ามหาพายุลูกนี้เคลื่อนต่ำลงมาอีก แล้วค่อยๆกลืนเข้าประเทศจีนที่นครเชียงไฮ้ ญี่ปุ่นก็จะรอดไปหลายเมือง แต่เขื่อนยักษ์จีนกับแม่น้ำแยงซี และนครเชียงไฮ้อาจต้องเจอกับมหันตภัยที่ร้ายแรงที่สุดก็ว่าได้ และเขมรจะเจอพายุทั้ง3ด้าน คือพายุจากเวียดนาม พายุดีเปรสชันจากทางอ่าวไทย และพายุที่เคลื่อนตัวออกจากฝั่งอันดามัน ทางตอนใต้ของไทยจะมุ่งเข้ามาที่เขมรทั้งหมดแบบจัดเต็ม